สวัสดีครับ วันนี้มีเหตุฉุกเฉินนะครับ เสียงหวอนะครับ เตือนภัยนะครับ ดังขึ้นนะครับ อยู่ที่คีบูธอาจจะเป็นวันชาติของเขาก็ได้นะครับ ที่เขาเปิดแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มันจำไม่ได้ น่าจะเป็นวันชาตินะครับ เขาจะเปิดหวออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเช็คนะครับ สัญญาณเตือนภัยนะครับ จากสงครามนะครับผม นี่แหละครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้คือทุกคนต้องออกจากตัวบ้านนะครับ แล้วก็เข้าไปในที่หลุมหลบภัยนะครับผม แต่นี่คือการนะครับ เปิดเพื่อ เท่าที่จำไม่ผิดก็ทดสอบนะครับ เสียงเตือนภัยหรือว่าวันชาติของเขานะครับ เขาจะเปิดแบบนี้นะครับ เป็นเวลานะครับ ประมาณสองทุ่มได้นะครับ สองทุ่มเขาจะเปิดนะครับ มันก็หลายรอบนะครับ ผมก็จำไม่ได้หลายปีนะครับเขาจะเปิดแบบนี้แหละครับผม เปิดแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็ปิดนะครับผม อ่ะ ถ่ายมาให้ได้ฟังครับเสียงไซเรนหรือว่าเสียงหวอเตือนภัยนะครับผม ที่อิสราเอลครับผม ทุกคนได้ยินเสียงนี้นะครับ โดยไม่ใช่เป็นวันที่สำคัญนะครับ ให้รู้ได้ว่าต้องออกจากตัวบ้านนะครับ เข้าหลุมหลบภัยนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายจ้า